ของประชาชนที่จะร่วมกันสัมมนาหรือเจาะในจังหวัดชลบุรีคือจริงๆก็แยกๆกันไปแต่การที่จะประสงค์ไปพร้อมกันเนี่ยต้องเตรียมรถบัสไว้หนึ่งคัน
นี่คือฟักทองต้ม
ลากกระเป๋ากันมาจูงมือกันมาก็มีอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะแล้วก็เดินทาง
วันนี้แม่จ๋าทำขนมแมวเลียให้
คุณผู้ชมฮะจุดประสงค์ของการสัมมนาเนี่ยคือแลกเปลี่ยน
ไลออนชอบมากเลย อร่อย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 
ที่ได้รับชัยชนะ
ขนมแมวเลียอันเบ้อเร่อเลย
ก็เอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนแล้วก็ถอดบทเรียนจาก
ไม่ต้องไปซื้อที่โซเดียมสูง
พ่ายแพ้ในการเลือกตั้งก็ศึกษาใจกับ
มันไม่ปลอดภัยอันนี้แหละฟักทองล้วนๆ
คุณ ผู้ชมฮะ ช่วงไฮไลท์ก็คือช่วงที่คุณพิธา
ต้มเอง ต้มเองกินเองนักเลงพอปลอดภัย
คุณพิธาบอก ขอให้ดูเป้าหมายของพรรคก้าวไกลที่เราเคยวางเอาไว้
จริงๆแล้วแม่จ๋าไม่สบายซื้อฟักทองมาต้มกิน
หนึ่งก็คือเราต้องได้คะแนนเสียงมากกว่า
ไลออนมาไลออนบอกว่า
สอง
มันคือขนมแมวเลียค่ะแม่จ๋า
เราต้องได้สส มากกว่าพรรคแกนนำเป็นฝ่ายค้าน
มันอร่อยมากเลย ไลออนกินหน่อยนะ
เราต้องได้สสแบบแบ่งเขตในทุกภูมิภาคของประเทศไทย
โอ้โห เลียจริงๆเลยเลียทั้งชิ้นเลยแม่จ๋าไม่ต้องมากินแล้วแหละเก็บไว้ให้ไลออนเลยเนี่ย
คุณพิธาบอกว่า เราทำเพื่อเป้าหมายที่เราที่เราวางไว้
โอ้โห มันใช่เลย
ดังนั้น
มันอร่อยจริงๆเลยนะแม่จ๋าเนาะ
เราโตขึ้นเรื่อยๆ แต่เราต้องทำตัวให้เล็กลงเรื่อยๆอย่าทำตัวถ่วง
อร่อยอร่อยอร่อย ก็จ้างพยาบาลนอนเฝ้า
ห้ามไปทำตัวถ่วง
เป็นฟักทอง
ห้ามไปทำตัวยอดยศกระ
นี่นะคะขนมแมวเลีย
ต้องจำไว้ด้วยว่าทุกคน
ร้านนี้ 20 บาทให้มาครึ่งลูก
ใหญ่กว่าเรา
ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
ใหญ่กว่าพรรคคือของชาติ